สวัสดีครับพบกับเรา เล่าเรื่องหลอนสองยาม เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของโฟร์แมนคนหนึ่งที่อยู่ในบริษัทรับเหมาขนาดเล็ก ชื่อว่าคุณยอด เขาเป็นเด็กที่เพิ่งจบมาใหม่ๆแล้วก็เข้ามาทำงาน บริษัทที่คุณยอดทำงานจะเป็นซับคอยสร้างแคมป์คนงานอีกที หน้าที่ของยอดก็คือดูแลสร้างที่พักให้คนงานตามจุดต่างๆและมีหน้าที่หลักอีกอย่างหนึ่งก็คือคอยควบคุมดูแลอุปกรณ์ก่อสร้างและอุปกรณ์การสร้างแคมป์คนงาน ที่อยู่สำนักงานใหญ่ด้านหลังจะเป็นที่จัดเก็บอุปกรณ์ก่อสร้างพวกเหล็กสังกะสีไม้อัดเหล็กกล่อง ส่วนด้านหลังก็จะเป็นบ้านของคนงานประมาณ10หลัง ไว้สำหรับเวลาที่คนงานเปลี่ยนที่ทำงานก็จะให้มาพักที่นี่กันก่อนสัก 1-2 วัน แล้วค่อยย้ายไปตามไซต์งานต่างๆคุณยอดเล่าให้ฟังว่า ตอนกลางคืนจะมีรปภ.มาคอยตรวจอุปกรณ์ก่อสร้าง ว่ามีใครเอาอะไรออกจากพื้นที่หรือเปล่า หรือว่ามีใครมาเบิกของไปไหม วันนั้นรปภ.ก็เข้าไปช่วงดึกๆเขาก็เล่าให้ฟังว่า ก่อนหน้านี้เหตุการณ์ก็ปกติดี แต่หลังจากนั้นประมาณ1อาทิตย์เวลาเดินตรวจตอนดึกๆมักจะเห็นเป็นเงาคนนั่งอยู่ตรงบริเวณที่เก็บอุปกรณ์ก่อสร้างพอเดินเข้าไปใกล้ๆเงานั้นก็จะจางหายไป คนที่ได้ฟังเรื่องที่รปภ.เล่าก็บอกว่าที่นี่มันเป็นบ้านพักคนงานอาจจะมีคนงานออกมานั่งเล่นโทรศัพท์ก็ได้ วันหนึ่งคุณยอดก็ได้รับงานที่หัวหน้ามอบหมายให้ บอกว่าเป็นงานที่ค่อนข้างใหญ่ คุณต้องไปสร้างแคมป์ให้กับลูกค้าประมาณ40หลัง ให้คุณไปเตรียมที่พักและอุปกรณ์ให้พร้อม ซึ่งคุณยอดก็ดูแล้วว่าจะต้องนำของทั้งหมดในโกดังมาใช้ แล้วก็ต้องไปเอาชิ้นเล็กชิ้นน้อยจากไซต์งานอื่นๆมาด้วย เพื่อรีบเอามาสร้างแคมป์ มีเงื่อนไขอย่างหนึ่งจากผู้ว่าจ้างคือห้ามทำห้องน้ำที่เป็นลักษณะบ่อเกลอะลงใต้ดิน คือไม่ต้องการให้มีการถ่ายสิ่งปฏิกูลลงในพื้นที่ต้องหาห้องน้ำสำเร็จรูปมาใช้แล้วให้รถดูดซ่วมมาดูดออกไป คุณยอดได้เกณฑ์คนงานประมาณ 5-6 คนเพื่อทำงานในช่วงแรก โดยเป็นการเดินทางไปกลับทุกวัน แต่หลังๆคนงานบอกว่าพวกเขาเหนื่อยกับการเดินทางไปกลับ คุณยอดก็เลยตัดสินใจว่า เดี๋ยวพอเราสร้างแคมป์ได้ประมาณครึ่งหนึ่งก็นอนกันที่นั่นกันเลย แต่ปัญหาต่อมาคือมันไม่มีห้องน้ำให้ใช้ คนงานก็เลยไปหาอุปกรณ์ที่เหลือเอามาแอบสร้างห้องน้ำกัน สร้างอยู่ติดกับห้องพักของคุณยอด ลักษณะเป็นห้องน้ำกั้นสังกะสีธรรมดาต่อกัน2ชั้น อยู่มาสักพักมีคนงานผู้หญิงมาเล่าให้คุณยอดฟังตอนที่เธอไปเข้าห้องน้ำเขาเห็นเหมือนมีคนแอบมองอยู่เป็นดวงตามองลอดเข้ามาคุณยอดก็คิดว่าหรือจะเป็นพวกคนของแคมป์อื่นมาแอบมองพวกถ้ำมองพวกโรคจิต คุณยอดก็เลยไปถามคนที่แคมป์อื่นๆปรากฏว่าพอลูกค้ารู้เรื่องก็โดนด่าบอกว่าแอบมาสร้างห้องน้ำในแคมป์ได้ยังไง เพราะเป็นเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้แล้ว แล้วเรื่องราวก็ผ่านพ้นไป พอเริ่มทำงานได้ประมาณ1 เดือนแคมป์คนงานก็ได้ห้องน้ำสำเร็จรูป คุณยอดกับทีมงานก็ได้ทำการรื้อห้องน้ำบริเวณนั้นออก ช่วงนั้นเป็นช่วงที่งานค่อนข้างเร่งมากทางคุณยอดก็เลยตัดสินใจว่าต้องสร้างแคมป์เพิ่มเนื่องจากห้องคุณยอดอยู่ริมสุดเขาก็เลยสั่งให้ลูกน้องทำการสร้างแคมป์ต่อจากห้องของเขาออกไปอีก มีอยู่คืนหนึ่งขณะที่คุณยอดกำลังนอนอยู่เขาก็ได้ยินเสียงลมตีสังกะสี เขารู้สึกตื่นตัวขึ้นมาด้วยอาการสลึมสลือแล้วก็มองลอดออกไปตรงช่องที่เป็นรูรอยต่อของแผ่นสังกะสี เขาถึงกับสะดุ้งเพราะเห็นเป็นดวงตาของใครคนหนึ่งกำลังจ้องมองเขาอยู่ ด้วยความที่คุณยอดรู้ว่าภายในบริเวณนี้มีแต่คนงานก็เลยเอามือตีไปที่สังกะสี แล้วก็ลุกเดินออกไปดู แต่เขาก็ไม่เห็นใคร ซึ่งตรงนั้นเป็นโครงของแคมป์ที่ยังสร้างไม่เสร็จ ตอนเช้าเขาก็เลยมาบ่นกับคนงานว่าเมื่อคืนใครมาแอบมองดูผมตอนที่ผมนอนอย่าให้รู้นะว่าใครจะเอาไม้ลูกชิ้นจิ้มตาให้บอดเสียเลยคุณยอดก็พูดขู่คนงานออกไป หลังจากนั้นประมาณ 2-3 วันแคมป์ด้านข้างที่ต่อจากห้องคุณยอดก็ได้สร้างเสร็จ คืนนั้นเวลาประมาณ5 ทุ่มเกือบเที่ยงคืน คุณยอดก็นอนเล่นโทรศัพท์อยู่ในห้องเขามองไปที่รูสังกะสีตรงจุดเดิม ก็เห็นเป็นดวงตาของคนมองลอดเข้ามาอีก ด้วยความที่ว่าคุณยอดเคยพูดกับคนงานไปแล้วก็คิดว่าคนงานคงมาแย่หรือมาแกล้งเล่นเขาเลยตะโกนออกไปว่าเฮ้ยใครวะ แต่ปรากฏว่าดวงตานั้นก็ยังคงจ้องมองที่คุณยอดอยู่อย่างนั้นและที่แปลกอย่างหนึ่งคือดวงตาของมันไม่กระพริบเลย คุณยอดเลยตัดสินใจลุกพรวดออกมาจากห้องแล้วเดินตรงไปห้องข้างๆ จากนั้นก็เปิดประตูเข้าไป แต่ปรากฏว่าไม่มีใคร ด้วยความอ่อนเพลียและความง่วงเขาก็คิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปพูดกับคนงานอีกที แล้วเขาก็กลับเข้ามานอน พอคุณยอดนอนได้สักพักหนึ่ง จู่ๆก็ได้ยินเสียงสังกะสีดังดังถี่มากตามมาด้วยเสียงของผู้หญิงที่ดังมาจากห้องข้างๆที่เขาเพิ่งเดินออกไปดูเมื่อกี้ มันเป็นเสียงเหมือนคนกำลังจะขาดใจตาย คุณยอดสะดุ้งตื่นและลุกขึ้นมาด้วยความตกใจ มองดูนาฬิกาก็ยังได้ยินเสียงของคนงานนั่งคุยนั่งกินเหล้ากันอยู่ด้านนอกแคมป์ ใจหนึ่งก็อยากจะวิ่งออกไปข้างนอกแต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกกลัว เสี้ยววินาทีนั้นเขาก็มองกลับไปที่รูตรงแผ่นสังกะสีนั้นอีกครั้ง เขาถึงกับแทบช็อกเมื่อได้เห็นปลายเท้าของคนห้อยลงมาลอยอยู่พื้นประมาณคืบหนึ่ง คุณยอดเห็นแบบนั้นเขาก็ตกใจ รีบวิ่งไปเปิดประตูห้องนั้นก็ปรากฏว่าเห็นเป็นคนกำลังผูกคอตายอยู่จริงๆร่างนั้นกำลังดิ้นทุรนทุรายอยู่เขาเลยตะโกนเรียกให้คนงานมาช่วย ใครก็ได้มาช่วยทีมีคนกำลังผูกคอตาย แล้วคุณยอดก็เข้าไปกอดขาเพื่อดันตัวคนที่ผูกคอตายขึ้น สักพักคนงานก็วิ่งเข้ามาดูกันแต่แทนที่คนงานจะวิ่งเข้ามาช่วยทุกคนกลับยืนอึ้งอยู่ที่หน้าประตูแล้วก็กวักมือเรียกคุณยอดบอกว่าหัวหน้าออกมาหัวหน้า ออกอะไรคนกำลังจะผูกคอตายมาช่วยกันหน่อยเร็ว แล้วคุณยอดก็เงยหน้ามองกลับขึ้นไปกลับกลายเป็นว่าตัวเขานั้นกำลังยืนกอดอากาศที่ว่างเปล่าอยู่ วินาทีนั้นเขายืนอึ้งตัวแข็งเขาช็อกทำอะไรไม่ถูก รู้ว่าตัวเองเจอเข้าให้แล้ว คนงานก็เลยรีบช่วยดึงตัวคุณยอดออกมา ซึ่งพวกคนงานเองก็ตกใจเหมือนกันบอกว่าหัวหน้าทำอะไรไปยืนกอดอากาศอะไรอยู่แบบนั้น หลังจากนั้นทุกคนก็มานั่งคุยกัน ลูกน้องก็เล่าเรื่องให้คุณยอดฟังว่ามันเคยมีเหตุการณ์ผัวเมียคนงานฆ่ากันตาย และผูกคอตายในแคมป์เมื่อปลายปีก่อน และปรากฏว่าอุปกรณ์ที่นำมาใช้สร้างแคมป์นี้นั้นเป็นอุปกรณ์ที่รื้อมาจากแคมป์เก่า ซึ่งเถ้าแก่ได้เก็บรวมๆกันไว้ที่โกดัง อาจเป็นไปได้ว่าไม้อัดแผ่นสังกะสีที่นำมาต่อห้องข้างๆน่าจะมาจากห้องที่คนผูกคอตายก็เป็นได้ ตัวคุณยอดเองไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเพราะเขาเป็นพนักงานใหม่พอนึกย้อนกลับไปถึงเรื่องที่รปภ.บอกว่า มักเห็นเงาคนมานั่งอยู่ตรงกองวัสดุ ก็ทำให้เขาถึงกับขนหัวลุกหลอนไปอีกนาน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยขอขอบคุณครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล่าเรื่องหลอนสองยามด้วยขอขอบคุณครับ